วันนี้พระอาจารย์ทหารเท่าไหร่
ไม่ลงสามสิบสองครับผม
สามสิบสอง
ไม่ลงยี่สิบหกครับผม
เหรอ
ไม่ลงมาฉันยี่สิบหกครับผม
สามสิบสองหรือว่าฉัน
ตอนนี้สามสิบสองครับผม
มาฉันสามสิบสองขาดไปเท่าไหร่
ยี่สิบหกครับผม
ขาดไปยี่สิบหก ดีละแนวทางกรรมฐาน ท่านลำบากผู้ที่ผู้อาจผู้ทำจริงๆแล้วลำบากมากนะ ที่ แบบหมูขึ้นเขียงจะไปพูดถึงว่า พวกหมูขึ้นเขียง อาหารปนปือเต็มท้องเต็มปากกินแล้วนอนหลับข้อข้อ ไม่สนใจถามหาทางโยกมไม่รู้จัก ถามว่า ภาวนาเป็นไหมภาวนาอะไรอยู่ นี่อันนี้เยอะ ผู้ที่ท่าน ได้ทำมาสอนโลกที่ มันได้มาแบบนั้นแบบเดินตายเดินตายเดินตาย นี่แหละการจะเป็นคนดีต้องต้องฝึกอย่างนี้นะไม่ใช่อยู่เฉยๆก็ดีเฉยๆก็ดี มันดีไม่ได้นะ อย่าทะนงตัวว่าเกิดมาชื่อว่าดีแล้วดีหมดนะ ดีในสวรรค์ในพรหม อยู่ในเรือนจำก็เต็มพวกนี้นะ ให้มันดีด้วยการประพฤติปฏิบัติตัวนะอย่าดื้อตั้งแต่อย่าให้ดื้อดีตั้งแต่ชื่อแต่เสียงแต่นามเดี๋ยวนี้มันเป็นบ้าชื่อเสียงเรียงนามนะ ไปที่ไหนอยากได้แต่ชื่อแต่นาม ความดีมันไม่สนใจจะทำตัวให้ดีอันนี้เดี๋ยวนี้กิเลสเหยียบหัวใจ เฉพาะอย่างยิ่งหัวใจพระเรา พระเรามันจะไม่มีธรรมในหัวใจนะมันมีแต่พูดแต่พูดเต็มหัวใจพระเอาผ้าเหลืองเอาไว้พูดให้หมด ทั่วประเทศเขตแดนนับแต่วัดป่าวัดตาดออกไป เพราะทำเป็นธรรมสอนโลกสอนได้ทุกแง่ทุกมุมกว้างแคบไม่ขัดข้องนะ แต่เป็นแต่อย่างนั้นแหละเดี๋ยวนี้จิตใจต่ำทรามมากเออ ตรงจิตใจต่ำทรามเท่าไรยิ่งขนทุกข์เข้ามามากเข้ามามากและอะไรเจริญเจริญมันไม่แต่เจริญด้วยพูดด้วยพูดมันไม่เจริญด้วยศีลด้วยธรรมนะ อันนี้แหละลำบากมากทีเดียว การจะฝึกตนให้ดีนี่ไม่ค่อยมีใครสนใจนะ แต่จะปล่อยตัวไปตามบุญตามกรรมไม่มีบาปไม่มีบุญ ไม่มีหิริโอตตัปปะเอาความสนุกสนานเข้าว่าที่เต็มบ้านเต็มเมือง ไปที่ไหนจึงเจริญด้วยพูดด้วยพูดดังที่กล่าววันนี้จากความประพฤติเลว พระอาจารย์ว่าล่ะ การฝึกตนให้เป็นคนดีเนี่ยมันยากแต่ฝึกได้แล้วมันดีนะฝึกแล้วอยู่ที่ไหนดีหมดชุ่มเย็นอยู่ในป่าในเขาโลไม้ชายคาอดบ้างอิ่มบ้างสุขหมดมันสุขอยู่ที่ใจ มันไม่ได้สุขอยู่ที่วัตถุกระทองเขาของอันนั้นไปเกาะเขาเฉยๆสุขแท้ทุกข์แท้อยู่ที่ใจ กำจัดความ เหตุที่จะให้เกิดทุกข์คือความชั่วออกจากใจมี บำเพ็ญความดีให้เขาอยู่ที่ใจและอยู่ที่ไหนเย็นหมด ผู้ธรรมชาติชัดจ้ะเราได้ปฏิบัติตัวว่าตั้งแต่ล้มลุกคลุกคลาน นั่งเป็นน้ำตาร่วงบนภูเขาเคยพูดให้ท่านทั้งหลายฟังกี่ครั้งแล้วสู้กิเลสไม่ได้ ลุกิเลสมันรุนแรงความชั่วรุนแรงสติปัญญาเพื่อจะต้านทานกิเลสไม่มีไม่มีตั้งภาพล้มผอยตั้งภาพผอยอยู่บนภูเขาลืมเมื่อไรเรา สงกระดาษที่ออกอุทานในใจนี่พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังกี่ครั้งแล้วเพื่ออะไรเพื่ออวดเพื่อให้เป็นคตินี่เราพูดเพื่อกันเป็นคตินะ เราได้ สู้กิเลสนี่เราแพ้กิเลสอย่างลุยมาแล้วมาแล้วนะแพ้ตั้งแต่ที่พัดล้มผอยล้มผอยล้มผอย แล้วสุดท้ายก็น้ำตาร่วงโอ้มึงเอากูกระดาษนี้เที่ยวเหลือ มันอุทานอยู่ในใจ เออมึงเอากูกระดาษนี้เที่ยวเหลือนะนี่ก็ไม่ต่อสิ่งที่รับกันว่าเอาละว่าอย่างนั้นนะอย่างไงมึงต้องพังวันหนึ่ง มีเครียดแค่ในกิเลสในหัวใจที่มันมีกำลังกล้าทำลายสติเราแลกเหลวเหลวเหลวแล้วต้านทานกันของละเอาละ มึงต้องพังวันหนึ่งให้กูถอยกูไม่ถอยอะไร โลกาใหญ่ก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านเนี่ยไปศึกษากับท่านกลับมาลบอีกกลับมาลบอีกเอาอีกลบอีก ไม่หยุดไม่ถอยเอาไปว่าก็ตั้งตัวได้ตั้งตัวได้เรื่อยเรื่อยเรื่อยนั่งในหามรุ่งหามข้ามจนก้นแตกท่านหลายฟังที่ละ ได้ยินมีตั้งแต่บ่อแตกบ่อแตกที่หลวงตาบัวได้นั่งแล้วก้นแตกไม่ใช่คุย นั่งไม่รู้กี่คืนฟาดกันจนพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านล้างเอาไว้มันจะเลยเถิด ท่านยกอุปมาข้อเปรียบเทียบว่าม้าตัวไหนมันขึ้นมาครองว่าไม่ฟังเสียงการฝึกฝนของเจ้าของแล้วเขาจะฝึกอย่างหนักท่านว่ากันนะพอขึ้นไปนั่งปั๊บพอขึ้นไปนั่งมันจะมีแต่ที่ทำแบบฟัดกับท่านนะ แต่เวลาขึ้นไปทีแรกเหมือนผ้าพับไว้นะพอทำออกจากใจนี่โหเหมือนแชมเปี้ยนนะมันออกจากใจ ถ้าขึ้นไปปั๊บม้าตัวใดที่มันขึ้นไปครองว่าไม่ฟังเสียงเจ้าของเขาจะฝึกอย่างหนักท่านว่าเราจะไม่ได้พูดนะเพราะท่านรู้เลยว่าเราขึ้นไปต้องพูดแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ เอาจนกระทั่ง มันนั่นแหละคือการโดนการฝึกนี่ม้ามันอ่อนกำลังลงแล้วยอมรับการฝึกฝนแล้วการฝึกเขาก็ลดลงลดลงจนกระทั่งม้าใช้การใช้งานได้ตามคำสั่งของ สารถีฝึกว่าแล้วการฝึกประเภทนั้นเขาก็หยุดได้ นั่นท่านพูดเพียงเท่านี้นะถ้าไม่ได้พูดว่าหมาตัวนี้มันฝึกยังไงอยากให้ท่านมาไอ้หมาตัวนี้มันฝึกยังไง คือความเพียรกับท่านสอนให้เราพ้นทุกข์แต่เวลาจะเอาจริงได้ล้างนะ ก็แม่ผมจะล้างเราไว้ เพราะมันผ่านผลจริงๆอันนี้ถ้าว่าได้จริงจังทุกอย่างขาดสะบั้นขาดสะบั้นเลยจากกิเลสก็จะเอาให้ขาดสะบั้นตอนน้ำตาร่วงบนภูเขาเอาละมึงต้องขาดมีเจ็บแล้วนะเจ็บแต่ป้างแล้ว ซัดกันเลย นี่แหละการฝึกทรมานก่อนจะได้เป็นคนดีดีดีหรือไม่ดี ที่มารีบมาอวดท่านทั้งหลายหรือจ้าครอบโลกธาตุดีมาได้ห้าสิบเจ็ดปีแล้วนี่นะเนี่ย ฟังสิหลอกหรือหลอกท่านทั้งหลายหรือปฏิบัติเพื่อหลอกตัวเองหรือเพื่อหลอกประชาชนหรือ เราได้ตายเดินตายตายมาหน้าโก้แตกโก้แตกฟังที่ละเดี๋ยวพ่อแม่คุณอาจารย์ล้างเอาไว้ เพราะ วันไหนนั่งตลอดลูกเอาตายเขาสู้สู้วันนั้นคนจนกอกเสงูอย่าว่าโง่นะมันไม่ได้โง่ตลอดเวลาเวลาจนกอกเสงูสติปัญญามันจะหาทางออกสุดท้ายก็ได้ขาที่เด็กขาดสะบั้นลงไป ในระยะชั่วคราวก็เอาแต่ความอัศจรรย์ ก็ขึ้นไปหาท่านก็ ขึ้นไปที่แรกเหมือนผ้าผ้าใบพอเริ่มทำมานี่เหมือนแชมเปี้ยนนะกับพ่อแม่ครูอาจารย์ว่า เอากำลังใจไม่ใช่อะไรนะอยากเล่าถวายท่านในผลงานของตนเพื่อท่านจะได้ได้สั่งสอนแบบไหนแบบไหนแล้วจะนำไปปฏิบัติ ขึ้นไปวันไหนเหมือนแชมเปี้ยน ก็มันเป็นจริงๆรู้จริงๆเวลาจนกรอบใส่มือจิตมัน ฟัดกับกิเลสด้วยสติปัญญานี่จ้าขึ้นมาจ้าขึ้นมาทุกคืนคืนไหนนั่งตลอดลูกไม่มีพลาด ที่เราการฝึกเจ้าของที่ได้นำมาพูดให้ท่านหลายฟัง ไม่ได้มาพูดเฉยๆตัวไม่ทำเราได้ตายมาแล้วนะมาสอนท่านหลายพระพุทธเจ้าสลบสามผลเอาที่ละ ไอ้เรื่องตัวเท่าหนูก็ไม่เคยสลบแต่ทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์อัศจรรย์ในหัวใจตามภูมิของหนูก็ได้อัศจรรย์ได้มาเล่าให้เพื่อนทั้งหลายฟังตลอดมาเล่าถวายพ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อท่านจะได้เพิ่มเติม กำลังเข้าไปอีกนั่นแหละนี่ทำไปแล้วนะ ไม่ได้ทำเล่นๆดีนะมาเยอะๆแยะๆถ้ามาในวัดก็มาเถอรัดเถอนี่อ้าปากมา ถ้าไปเจอเราแล้วไม่มีหน้าอินหน้าพรหม สำหรับเราแล้วพูดให้มันชัดเจนถ้ามีหัวใจครอบโลกธาตุจะมาว่าอะไรขี้บูขี้หมามาอวด กล้ามาแบบเบ่งๆอย่ามานะมาวัดป่าตาด เอาจริงๆนะหลวงตาองค์นี้ไม่ได้ไว้หน้าใครละมาถามแล้วมาอะไร ถ้าผิดเวลานะถ้ามาธรรมดาเราก็ไม่ว่าตั้งแต่ ห้าโมงไปแล้วเอาละ เรามักจะออก ตอน ห้าโมง เงียบเงียบแล้วเราว่าจะออกมาจะออกว่าเพ่ๆป้ากับว่าถามแล้วมาอะไรนะ เอาละรักเงียบแล้วนั่น มาก็ไปประชาไปออกไปสถานที่นี้ไม่ใช่สถานเร่ร่อน ศีลธรรมท่านรักษาอยู่ที่นี่ดีแล้วอย่ามาเพ่นพ่านมาทำลายศีลธรรม ไล่เลยบางทีรถบัสมาตั้งสามคันสี่คัน จอดอยู่หน้าประตูวัดจะหลั่งไหลเข้าไป แล้วพอดีเราออกไปสี่ห้าโมงจะเข้ามาอยู่แล้วเนี่ย ที่จะมาอะไรกัน หัวหน้าเขาก็บอกจะมาเที่ยวดูวัดดูว่า ผมว่างั้นนะ ใครๆก็อยากดูวัดดูว่าอยากว่าเที่ยวดูวัดดูว่าไม่ต้องดูไปออก ถ้าดูอยู่แล้วท่านปฏิบัติของท่านอยู่แล้วมีไม่ไม่มาดูมาทำลาย ผิดเวลาเวลามาทำไมนะ ผู้รักษารักษาอยู่ขอบเขตเหตุผลหลักธรรม หรือมาไม่มีจะมาทำลายเธอเธอบ้าบอได้ประโยชน์อะไรไปไล่ รถบัสสองคันสามคันไล่แตกดูเลยไม่มีอะไรเฉย ก็ไม่มีอะไรกับโลกข้ามหมดแล้วในหัวใจ ถ้าจะจะมีติดเตียนอะไรอะไรก็เท่านั้นเป็นปากของเขาเองความคิดของเขาเองได้เสียของเขาเองเราไปได้แล้วพูดลงด้วยความเป็นธรรมใครจะรักไปรักไม่รักก็ไม่รักเท่านั้น เนี่ยเราพูดอย่างนั้นพูดแล้วไม่มีอารมณ์ด้วยนะพูดให้ชัดเจนจะพูดดูพูดได้พูดแล้วดูอ่อนหวานไม่มีอารมณ์ติดใจเจ้าของไม่เป็นกังวล ว่าดีว่าชั่วว่าผิดว่าถูกแก้ใจคนนั้นคนนี้นี่อย่าพูดถ้าเป็นแล้วอย่าพูด ถ้าว่าถูกต้องตามธรรมแล้วเอาไปเลยนะ ต้องอย่างนั้นดีแต่พระทั้งหลายพาประการพินิจพิจารณานะ อย่ามาปล่อยตัวได้เล่นด้านด้านเป็นนิสัยสันดานไอ้การ นุ่งสิ้นนุ่งผ้ามาวัดมาว่าเราเคยพูดแล้วนะไม่ไปไปบอกทางผู้ว่าราชการจังหวัดการแต่งเนื้อแต่งตัว ส่วนมากผู้หญิงเลวมากผู้หญิงใจต่ำมากทีเดียวใจราคะตัณหาเราไม่ได้ตำหนิผู้หญิงทั่วไปแล้วมากเป็นอย่างนั้น เราก็ว่าไม่มีคนอื่นว่าได้ถ้าไม่ใช่ทำว่าทำที่ว่าได้แต่ได้เพราะเป็นธรรมสอนโลกเราว่าได้พูดได้ให้มาพิจารณา เรายังจะบอกผู้ว่าให้ประกาศให้สอนคนบางหน้าไปไปที่ไหนก็ไม่ว่าอะไรแต่เข้าไปวัดไปว่าควรจะมีกฎมีระเบียบสวยงามน่าดูน่าชมสมมติผู้ไปวัดไปหาศีลหาธรรมบ้างรีบไปแบบรีบแบบข้างบากก็ดีร่อนแตกตัวร่อนจ้อนแล่นแจ้นเห็นหีเห็นหำไปแล้วแต่ผู้ชายไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มีเครื่องสากลกางเกงสากลแต่เขาไม่เป็นไรผู้หญิงเนี่ยมันมันไม่สากลมันทุกแบบเข้าไป มาอวดตัวเองอวดหำอวดหีตัวเองหีใครมันก็มีอวดอะไร ฮะ หรือไม่มีผู้หญิงไม่มีหีหรือในนี่ จึงมีแต่เราคนเดียวหรือมาอวดเออพูดแล้วโมโหกำลังหิวข้าวเราจะฆ่าคนเอาละให้พร <laughs> ให้พรให้พรมันจะฆ่าคน ยะถาวาริวหาปุรา ปริปุเรติสาครัง เอวเววะอิโตทิยาเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจโตสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนารโสยถาวิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภะลังภะวะตุสัพพมังคลัง รักขาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภาวันตุเต
กราบถวายเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการภาวนาเจ้าค่ะ นมัสการท่านหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนกระผมเป็นลูกศิษย์หลวงตาทางวิทยุเสียงธรรม ขอถามปัญหาเกี่ยวกับการภาวนาดังนี้ คืนหนึ่งสิบห้าค่ำเดือนพฤษภาคมสองห้าห้าศูนย์นอนภาวนาอยู่เรื่อยๆจนมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่กระผมได้ดิ่ง ได้เหาะดิ่งลงไปในเหวลึก มืดมองไม่เห็นใครมีแต่ผมคนเดียว เลยรู้สึกกลัวจึงถอนจิตขึ้นมาอยู่ในร่างเดิมถามว่าถ้าตามจิตลงไปจนถึงก้นเหวที่สุดแล้วจะเป็นอันตรายไหมครับขอหลวงตาอยู่กับลูกหลานไปนานๆนายชยาพาลาสี
อ่าชั่วลง
เขาบอกว่าเขานอนนะคะภาวนาเขาชื่อชัยยาเจ้าค่ะเขามาจากหนองบัวลำพูเจ้าค่ะเป็นจดหมาย
ลงไป เหรอ
เขาเขานอนภาวนานะคะเสร็จแล้วเขาก็ ไปเรื่อยๆจนมารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่เขาดิ่งลงไปในเหวลึกมืดมองไม่เห็นใคร มีแต่ตัวเขาคนเดียว เลยรู้สึกกลัวจึงถอนจิตขึ้นมา แล้วถามว่าถ้าตามจิตลงไปจนถึงก้นเหวที่สุดแล้วจะเป็นอันตรายไหมครับ
ไปไปไป มันจะลงไหนจิต ไม่โลก
ค่ะ
จิตสูงสุดอยู่กับจิต
ค่ะ
อายุเป็นอาการของจิตมันออกไปให้เจ้าของรู้
ค่ะ
อาการที่ว่าเหวลึกอะไรเป็นอาการของจิต มันแสดงออกว่า ผู้นักความภาวนาแล้วจะเป็นเครื่องสอนจิตไม่สงสารไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวค่ะ
จิตไม่ตายแต่อาการของจิตจะเป็นได้หลายแบบหลายฉบับ
ค่ะ
เป็นทุกแบบเราไม่เคยเห็นหรอกเวลาภาวนาแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นละ
ค่ะ
บางทีหอเหินเดินฟ้าทั้งท่านที่เรากันนั่งอยู่กับเสือกระบอกนี่แหละมันพาหอเหินเดินฟ้าบางทีพาลงไปนรกเราก็ไม่ตกนรกเห็นนรกนะ ไม่ตกจิตตรงนี้ไม่ตก เห็นสวรรค์ก็เห็นเฉยไม่ไม่ขึ้น ว่าเป็นเจ้าของอย่างนี้ นรกก็ไม่เห็นแต่ไม่ลงเข้าใจไหม เป็นนักรู้เวลาภาวนาให้รู้อาการของจิต เมื่อรอบแล้วก็โกงแล้วเลย เข้าใจแล้ว
ค่ะเข้าใจเจ้าค่ะแล้วก็ขอให้หลวงตาอยู่กับลูกหลานไปนานๆเจ้าค่ะ
จะอยู่ไปจะสุดลมหายใจเลยจะว่าอะไร ทุกคนที่สู้สุดลมหายใจทุกคนเลย ไม่ใช่นักสู้แต่คนเดียวสำหรับหลวงตาบัวนักสู้ด้วยกันทุกคน นะ
ทางสายวัด กกสะทอนครับ น้ำพองถวายทองหนึ่งบาทครับผม
เออพอใจพอใจ นี่ทองแล้วขนเข้าคำหลวงแล้วเวลานี้จะตั้งหมื่นกว่ากิโลแล้วนะ ได้หนึ่งหมื่น เท่าไหร่ห้าพัน
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
เออ เออ
ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเจ้าค่ะ
เออได้เหรอเห็นไหมล่ะขนเข้าเรื่อยอย่างนี้ เขาขันเราสง่างามเป็นหัวใจของชาติเป็นที่เข้มแข็งของชาติ การทำมาค้าขายเกี่ยวข้องกันถือทองคำเป็นเครื่องประกัน ถ้าว่าได้ว่าเอาด้วยตั้งหมื่นกว่า หมื่นเท่าไรกิโล
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลเจ้าค่ะ
เออโดยเราใช้เล่นอย่างนั้นแหละ ส่วนดอลลาร์ได้เพียงสิบล้านสองแสนกว่า ดอลลาร์นะก็เข้าเพียงสิบล้านสองแสนกว่าเงินไทยไม่พอจ่ายสำหรับช่วยโลกเดี๋ยวไปดึงเอาดอลลาร์มาเดี๋ยวนี้ดอลลาร์มันมีทางเข้ากับเราเวียจากทองคำร้อยทั้งร้อยเข้าต่อ ทองคำแยกไปไหนไม่ได้เด็ดขาด ส่วนดอลลาร์มาแล้วเนี่ยมาช่วยเหลือไทย เพราะสิ่งก่อสร้างของเราที่ช่วยเหลือโลกมันทั่วประเทศ ไม่มีภาคไหนที่เราไม่ได้ช่วยนะทุกภาคเลย ทั้งไก่ทั้งไก่ที่ไหนไหนไปหมดความจำเป็นอยู่ที่ไหนลงกันด้วยเหตุผลแล้วเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย นู่นที่ไหนที่สุดจริงๆก็ได้ ทาง เลยพังงาไปที่ไหนนู่นอะสุดฉีด
นราธิวาส
ฮะ
นราธิวาสเจ้า
เออนราธิวาสก็มี
สุขลิ
ช่วยหมดเลยอะ
อ่า
พอพูดเรื่องนี้ที่ไปนราธิวาส จะเป็นการยกยอหรือไม่ยกยอแต่เอาความจริงมาพูดเวลาว่าสัมผัสนะ เออ มันมันบันดาลอะไรก็ไม่รู้ผมก็อัศจรรย์เหมือนกันว่าธรรมดาผม มอบภาระให้ลูกสาว ใส่บาตรพระทุกวันทุกวันเอาขันพอเอาอะไรไปตั้งไว้แล้วแล้วก็ใส่บาตรพระทุกวันทุกวัน
ท่านพ่อครับ
คืนวันนั้นอยากใส่บาตรเป็นกำลังว่างั้นนะไม่ไม่ได้ใส่ไว้ได้ว่าในใจ เลยมาบอกลูก ลูกสาวใส่บาตรเป็นประจำเพราะมอบภาระให้มันแล้วทำเป็นประจำวันนี้บอกลูกพ่อจะมาใส่บาตรด้วยนะวันนี้นะพ่ออยากใส่บาตรเป็นกำลังไม่ทราบเป็นยังไงพ่อถ้าเกิดมาเพิ่งมาเจอคืนนี้แล้ว มันจะนอนไม่หลับมันอยากใส่บาตร นี่ที่แกพูดมันน่าฟังนะพอพอมาพูดแล้วน้ำตาร่วง โอ้ยผม ไปหาท่านอาจารย์ไม่รู้กี่ครั้งแกเล่าเรื่องฟัง อยู่หนองคายก็มา มานี่ก็รถเข้าไปได้ ถ้าถ้าได้แรกมันก็มีแต่ทรายแต่ก่อนไม่มีถนนนะ ถ้าหน้าฝนก็มีแต่น้ำมาที่ไรเข้ามาได้จากที่ถูกย้ายไปทางอุบลแล้วละทีหมดแล้ววาสนาคราวนี้ฟาดลงมานราธิวาสหมดเลยวาสนาเราจะไม่ได้พบท่านอาจารย์เลย หลายครั้งหลายหน จากจากหนองคายก็ไปทางอุบลจากอุบลก็ฟาดลงนราธิวาสเลย แล้วอยู่ๆเรียกว่ามาเจอเราได้ใช่ไหมที่ตอนที่มาเจอนี่มีแปลกอยู่นะ มันอยากใส่บาตรไปกำลังมาสั่งลูกสาว วันนี้พ่อจะมาใส่บาตรด้วยนะลูกนะว่า รอพ่อวันนี้พ่ออยากใส่บาตรไปกำลังไม่ทราบไปยังไง มาพอดีเราวัดพักอยู่วัดประชาภิรมย์คือตอนเช้าเขาได้บทไปรายงานทางราชการกระทรวงมหาดไทยแล้วไป พอไปแล้วเราก็พักอยู่วัดประชาภิรมย์ ตอนเช้าเขาก็พวกครู พวกคณะครูแล้วเขาจัดสำรับสำรับสำรับมาทุกองค์ที่เขาได้บนมา เขาติดเบอร์ไว้เบอร์วัดชื่อว่างั้นอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนั้นมีชื่อไปหมด แล้วก็ ไปภาคกันตอนเช้าเขายกสำรับมาแล้วไม่เอาสำรับเราบิณฑบาต ไป ที่นี่พ่อมาเห็นเนี่ยลูกลูกดูที่ละลูก ดูนี่พระองค์นี้ทำไมเดินบิณฑบาตมาแหมความสังรวมระวังสง่างามมากนะลูกนะดูนะลูกนะพระจะไม่ใช่พระแถวดีนะลูกนะ พระองค์นี่แปลกเหลือเกิน กระซิบลูกตลอดจนกระทั่งเรามาถึงมานะเนี่ยดูที่ลูกเวลาท่านเดินมานี่สง่างามมาก นี่จะว่ายอก็ยอก็พูดตามความจริงพูดแกพูดแล้วน้ำตาร่วงนะแกพูดนะ หมดหวังแกว่าหมดหวังแล้วจะไม่พบเราแกมุ่งจะหาไปหาเราจะอยู่หนองคายว่ามาไม่ได้ ไปอุบลโอ้ยบทแล้วฟาดลงนราธิวาสบท แล้วมาเจอจะได้พูดน้ำตาร่วงเลยนะ ทีนี้ก็พอ แกเฝ้าทั้งวันเลยนะสมใจอยากพบนะ แกเป็นหัวหน้าตบ ตรวจคนเข้าเมือง เก็บมอบภาระให้ลูก น้องหมดแกบอกว่าวันนี้อย่ามาสนใจกับเรานะเราจะไปกับท่านอาจารย์ ไปทั้งวันเอารถบริการตลอดบอกให้ไปสบายไม่ไปผม แต่แต่ผมปรารถนาอยากจะพบอาจารย์วันนี้กี่ปีกี่เดือนไม่ได้พบคราวนี้พบแล้วให้สมหวัง ไปไหนไปโบ้เลยนะพารถไป แล้วก็ พอเราบิณฑบาตมาแล้วก็กระซิบ ให้ลูกดู ดูที่ลูกดูพระองค์นี้บิณฑบาตดูท่าสังรวมระวังสง่างามบ้าอะไรกระซิบลูกกระซิบลูกเข้ามา พอพอใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ก็ดีวนแล้วเข้าไประบาด พอระบาดตักทัพพี ทัพพีใหญ่ใส่ตู้เลยใส่ตู้เราก็ถอยเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อนใส่ฟาดถึงสามสี่ทีเลยยกบน ใส่บนเลยนะ ที่แรกถึงทัพพีสองทัพพีมันไม่ถึงใจฟาดเราบ่อเอาเอาขันเลยใส่สักขันถูกโอ้ยมันจะไปที่ไหนได้ที่อื่นที่จะไป ไปบิณฑบาตเขาเขามีอยู่แล้วว่าไปก็ไปแล้วไม่เป็นไร ผมจะตามไปด้วยตาม แกเอาเครื่องของแกไปด้วยไปก็เขาก็ใส่บาตรแล้วซัดว่าเต็มเต็มอะไรละเต็มกะละมังมา เข้าไปด้วย วันนั้นเฝ้าเราทั้งวันเลย แกว่าแกบทหวังแล้วถ้าว่าเจอเอาแกว่างั้นนะ แค่นี้เวลาบาเลยก็ เวลาจะออกจากวัดที่เราได้เห็นผู้ชายร้องไห้นะแหมน่าสงสารมากนะ เพราะว่าเขา ใส่บาตร เขามาถวายทานตรงว่างว่ากายคอนะ เราก็ไปมาแล้วถามวันนี้มีกี่คณะเราถามนะ มีเท่าไรคณะคณะคณะหนึ่งมีจำนวนมากน้อยเพียงไรเราจะเขาจัดในถวายพระทั้งหมดไป พอไปถามแล้วว่ามีเท่าไรคณะที่คณะคณะบ้านน้อยเพียงไรให้จัดของตามคณะ เราจะแจกไปหมดไหมบอกเราไม่เอาเอานี่แล้วเอาเดี๋ยวนะ เราให้อีกแล้วโอ้โหไม่เคยเห็น อย่างนี้ เราให้เวลาเราก้าวขึ้นรถนั่งรถแล้วแกก็ร้องไห้อยู่แล้วนะ คือวีระ แกเป็น พันโทวีระแกเป็นหัวหน้าตว ตั้งแต่มาไม่พบกันอีกเลยจนกระทั่งป่านนี้แกย้ายไปกรุงเทพแล้วคงเกษียณไปแล้วแหละ นี่มันก็เลิกขบขันที่ว่ากระซิบลูกให้ดู พระองค์นี้ไม่ใช่พระแถวนี้นะลูกนะดูนะว่า ดูท่าสังรวมระวังสง่าผ่าเผยเหลือเกิน มา มาแล้วยัง กระซิบลูกดูนี่แหละ พ่อจากสบายเมื่อคืนเจอคนแล้วคงเป็นองค์นี้เอง มันบรรลุบันดาอะไรไม่รู้นะ บอกว่าพ่ออยากใส่บาตรไปกับเราแต่ก่อนบอกให้ลูกสาวแล้วก็เป็นอะไรว่าแล้วเลยแล้วเลยเขาไปใส่บาตรแต่วันนั้น บอกลูกเลยพ่ออยากใส่บาตรมา ถึงได้มาใส่ใส่ใส่แล้ว สุดท้ายใส่หมด เลยเป็นรถคันหนึ่งเลยมา ไปถือว่าจะแจกทั่ววัดเลย ไปหา เพื่อจะว่ากับมีพระมีทรายขนของเขามาบริจาคทานมากมายนะ รับคณะให้แยกของแยกของแยกของเสร็จแล้วไปคณะนั้นคณะนั้นคณะนั้นบดเราเราท่านไม่เอาอะไรไม่เอา เอาได้แล้วได้แล้วได้บุญว่า เวลาเราจะขึ้นรถมาเนี่ยร้องไห้นะเห็นผู้ชายร้องไห้คนนั้น พันโทวิยะนี่แหละไป ไปนราธิวาสคราวนี้กลับไปเห็นเขาแปลกๆเดียว จบแล้วละ
หลวงตาเจ้าคะใช่พุทธกิจห้าของพระพุทธเจ้า
ฮะ ฮะ
คล้ายๆกับพุทธกิจห้าของพระพุทธเจ้า
อะไร
ตรงเนี้ยที่คล้ายๆกับพุทธกิจห้าของพระพุทธเจ้าน่ะ
อะไรว่าอะไร
ที่ พุทธกิจห้าของพระพุทธเจ้านะคะ พุทธกิจห้าของพระพุทธเจ้าที่
โอ้ พุทธกิจห้า
ที่เล็งญาณสัตวโลก
และอะไรบ้างว่าที่พุทธกิจห้าคืออะไรบ้าง
ก็ตอนบ่ายใช่ไหมคะ
ฮะ
ตอนบ่ายก็เทศสั่งสอน
ฮะ
ญาติโยม
ฮะ
กับพระมหากษัตริย์เลยใช่ไหมคะ
ฮะ
พอตอนค่ำ หกทุ่มไปแล้วก็เทวดาไอ้ตอนบ่ายไอ้ตอนตอนหัวค่ำก่อนก็พระสงฆ์
ฮะ ฮะ
แล้วก็พอ พอหกทุ่มล่วงไปแล้วก็ เทวดา
ฮะ
อะไรนะคะ
ฮะ
พอตีสี่ก็เริ่มมองสัตวโลกที่พอที่จะช่วยได้
อ่า
ก็ไปช่วยอันนี้หนูก็ว่าคงจะอย่างนี้นะคะ
อ่า
ที่เขาจะมาเจอหลวงตาก็ไม่ได้เจอ
ที่ห้า ปัจจุเทปิตปาตัจจะ
เจ้าค่ะ
ตอนเช้าปฏิสบา
เจ้าค่ะนี่แหละ
ครบแล้ว
ก็คงข้อนี้แหละที่หลวงตาเล็งญาณแบบเขาจะมาหลายครั้งก็ไม่ได้มา
เรา เราไม่มีญาณเราญาณเรามองแต่จะขันเข้าเขาญาณเรา
ไม่ใช่
เราไม่ได้มองอะไรมองดูแต่ขันเข้าเขาญาณเราญาณเรามันเก่งทางนั้นคือเก่งทางไหนก็บอกเก่งทางนั้นที่ญาณเรามันเก่งทางมองดูขันเข้าเขาเข้าใจ
อันนั้นก็ <laughs> พูดไม่ถูก
เอาละจบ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 เออแล้วก็ไม่ได้ใช้พอ แปดก็เกือบครึ่งแล้ว อิชิตาปะหิตาโตหังเมวสมิจโตสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนารโสยถาวิโชติ ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนตตารโรธรรมาวทานเต อายุวันโนสุขังภารา เอาละเลิกละเลิกละ เราไปธุระของเรา ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันราชการ วันเสาร์อาทิตย์ แต่ไปธุระของเรา